สวัสดีครับผมพบกับช่องบ่าวบ้านๆตามล่าฝันนะครับมีมาชมบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ ของหอโหวดนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เนี่ยมันที่จีน
มาออกกำลังกายครับวันนี้ครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆช่วงทุ่มกว่าๆนะครับ นี่ครับ วิวสวยมากเลยนะครับผม น้ำพุนะครับ นี่เป็นหอโหวดนะครับ
โอ้โตกันแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วบางคนติดพนันไปก็ว่ากันไป ก็เรื่องของชีวิตลูก ถ้ามึงดูแลตัวเองไม่ได้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนสาธารณะอีกนะครับ จะเป็นสวนสาธารณะเล็กนะครับฝั่งนี้ นะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ วันนี้ลมเย็นๆนะครับ ออกกำลังกายฝั่งนี้เป็นหอโหวด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ